จะล้างหน้าสดแล้วนะนี่เพราะว่าเพราะว่าแต่งหน้ามา นี่ตอนนี้ล้างหน้าแล้วเครื่องสำอางออกแล้ว
เอาเอาน้ำเอาน้ำราดหน้าและทาตอนหน้าเปียก เอามา
ทาตอนหน้าเปียกเลยนะ
ทาตอนหน้าเปียกเลย
ได้สิแม่
เออ
อ่ะรัดหน้า
หนูเช็ดเครื่อง
มาหนูราดให้
เช็ดเครื่องสำอางเก่าออกก่อน
โอเคเช็ดออกหมดนะ
แม่มา จ้ะ
ทาตอนหน้าฉ่ำๆเลยนะโอเค
โอ้
ทุกคนดูนะ ทาตอนหน้าเปียกได้แสดงว่าแม่งโคตรดีกันแดดอะไรแม่งดีแบบทาหน้าเปียกได้ลงน้ำกันแดดไม่หลุดไม่ร่อนไม่ลอกไม่ลอย เออดูนะคะ
โอ
รอเซ็ตตัวแป๊บเดียว
้ กระจกกระจก
อ่า ทาได้ขนาดหน้าเปียกอันนี้เปียกแบบเปียกแบบ
ทาเหมือนทาแป้งเลย
เปียกแบบเปียกแบบเปียกแบบ
เปียก
เออ
เปียกสุดอะ
ใช่
เปียกเพิ่งอาบน้ำเสร็จอะ
เปียกแบบไม่ได้เช็ดหน้าเลยแล้วเมื่อกี้
อ่ะเดี๋ยวรอแห้งแป๊บหนึ่ง
ใช่ไม่เช็ดเลย
เอ
เพราะนี่
อ
เพราะว่าทาเนี่ยขนาดหน้าเปียกเปียกชุ่มด้วยน้ำอ่ะเอาเวอร์ เวอร์จริงไม่เวอร์จริงไม่ทำค่ะ
ใช่
เพราะส่วนใหญ่มันจะเยิ้มนะแม่
ใช่ส่วนใหญ่จะเยิ้มจะมันจะย้อยทาตอนหน้ากันแดดส่วนใหญ่ทาตอนหน้าเปียกไม่ได้
จะเยิ้ม ไม่เดี๋ยว นี่แล้วเดี๋ยวนิดเดียวแห้งเลยเพราะว่าเพราะตัวเนี้ยมันจะแห้งเร็วแต่นี่มันจะเซ็ตตัวเร็วมากแต่ด้วย
อ่ะเดี๋ยวรอดูนะ ใช่มันจะเซ็ตตัวเร็วมาก อ่ะเจ๊ กันแดดอะไรแม่งเวอร์ทาตอนหน้าเปียกได้อะ
ไม่นี่จริงๆนี่นี่ทาเพราะเมื่อกี้แม่ตั๊กเอาน้ำราดที่หน้าเลยนะ
เวอร์ไหม เวอร์มากเวอร์ไหม
แล้วก็กบก็ก็ทาครีมเลย
เวอร์ไหม เมื่อกี้ อ่ะทุกคนเห็นชัดไหมว่าราดน้ำแล้วทากันแดด
ถ้าเป็นกันแดดตัวอื่นคือไหลออกหมดแล้ว
ทุกคนเห็นไหม ถ้าเป็นกันแดดตัวอื่นนะไหลลงคอแล้วค่ะ
ใช่
เยิ้มลงมา
เยิ้มลงมาแล้วค่ะ
ใช่
เพราะนี่ทาตอนหน้าเปียกก็ไม่แหกตาไม่จกตาไม่ทิปนะคะเอาเวอร์ ราคายี่สิบกรัมสองร้อยเก้าสิบบาททาได้เหรอหน้าเปียกบอกเลยค่ะไม่ดีไม่ขายไม่ทำ
ใช่
เพราะว่าถ้าทาอย่างนี้นะทาไม่ได้ย้อยลงคอแล้วดูดิ
นี่นี่นี่หน้าหน้ายังเปียก รู้แล้วนี่หน้ายังเปียกอยู่เลย
อ่ะทาอีกเอาดูดิ
ไม่เพราะนี่หน้ายังเปียกอยู่ไง
อ่ะทาอีก ทาได้ทั้งคอทั้งหน้าทั้งตัวทาได้หมด
ไม่หนูอยากให้เขาเห็นไงเพราะตอนนี้หน้ากบยังเปียก
ลงในน้ำหรือเปล่า
ว้าวมาดูกันเลยค่ะ
อ่ะดูดิ ไม่หยุดไม่เยอะไม่ย้อยเลยนะ
นี่เริ่มจะเซ็ตตัวแล้วจะเริ่มเซ็ตตัวแล้วเนี่ย
ใช่เริ่มเซ็ตตัวแล้ว
อ่ะรอเจ๊เดี๋ยวรอเซ็ตตัวแป๊บหนึ่งเพราะเราเล่นแบบรีวิวแหกโค้งมาก
ใช่
ชัดเจนตรงนี้เลย
รีวิวแหกโค้งมากคือทาตอนหน้าเปียก
ใช่
เอามาเอาแก้วเอาน้ำหน้าหน้าหน้ามา
อ่ะ
ทากันสดๆเลย
อ่ะพอ เซ็ตตัวแล้ว
อ่ะ
อ่า
ดูนะ
สมมติว่าเหงื่อออกตอนนี้
หมดขวดเลย
คงไม่มีใครเหงื่อออกขนาดนี้
หมดขวดเลยไม่ได้หายใจเลยเจ๊กบบอก
เป็นเหงื่อนะตอนนี้
อ่ะใครถามว่ากันเหงื่อกันน้ำไหมเหงื่อเยอะแบบนี้ไหม
นี่ไง เนี่ยเห็นไหม
ไม่เยิ้ม
นี่ อันนี้ทุกคนเห็นแล้วนะแม่ตั๊กเนี่ยล้างหน้าแม่กบสดๆเลย
ล้างน้ำน้ำทั้งขวดเลย
เออทั้งขวดเลยเห็นไหมนี่ดู
แล้วถูให้ดูเลยนะนี่ดูนะ
นี่โปะแรงๆเพราะว่ากบเคยกับการผัดกับข้าวมือกบเป็นคนมือหนักอยู่แล้ว
มาดูนะคะ
กันเหงื่อกันน้ำ
โอ้
เวอร์ไหม
กระดาษยังขาวเหมือนเดิม
เวอร์
เวอร์มากแม่
ทั้งทั้งที่
ซึ่งบอกเลยว่า
ทั้งที่ทั้งทั้งที่สีเนื้อครีมมันจะออกเหลืองๆหน่อยๆแต่นี่ไม่มีเลยอันนี้ขาวบริสุทธิ์เลยเนี่ยอันนี้ขาวบริสุทธิ์เลยนะทุกคนอันนี้คือเรื่องจริงนะแม่ล้างหน้าสดนี่แล้วก็ทาครีมตอนหน้าแม่เปียกๆอย่าง
ใช่ สิบกรัมนะราคาเต็มอยู่ที่สองร้อยเก้าสิบบาทวันนี้ซื้อหนึ่งขวด เฉพาะวันนี้นะคะซื้อหนึ่งขวด ให้ฟรีอีกสองขวด